สวัสดีค่ะ มากินส้มตำกันนะคะ วันนี้ข้าวเช้า ส้มตำ เมื่อกี้นี่ค่ะ ส้มตำอร่อยอร่อยค่ะ มีผักกระถินด้วย มีวิทยุฟังด้วยนะคะ <laughs> ทรานซิสเตอร์ ทานิน ของยาย ค่ะ มีหมกปลาด้วยนะคะ หมกปลาซิว มาแม่เลี้ยว หมกปลาซิว แล้วก็ข้าวเหนียว แอนแอนแอนโอ้ยข้าวเหนียวร้อนๆ กินจักหน้อยกันนะ ขนมจีนดองแดงนะคะ แดดออกบาดนี่ พี่สิหงายท้อง เอาพี่อยากเห็นตัวเอานี่ใส่ถ้วย โอ้คือดีเถอะ
อย่าเห็นคนนะ
บ่เห็นบ่เห็น ถัง ถัง มากินข้าวถังเลย
ลูกหมา
ถังถัง
ลูกหมาหนึ่งตัว
ถังน้อย ถังทอง ถังเงิน มามามาลูกมา นี่ไอ้ถัง น้องถัง โอ้ยขนมเส้น
มันบ่เพิ่นบ่เฮ็ดเป็นติ้วน้อยให้แม่เพิ่นเฮ็ดจับเลย
พวกเขาเฮ็ดเป็นก้อนๆเลยติ
เออ
นี่มีขนมจีนด้วยนะคะ ขนมจีนส้มตำคือฮ้อนเถอะเนาะเดือนหงายแต่เนาะบาทนี้ โอ้ยขนมจีน
มีดองแดงด้วย
นี่ดองแดง มากินข้าวกับเรานะคะ ข้าวเช้า
เอา
อุ่นน่ะ
เอาอีกบ่
เอาดองแดง เอาดองแดง
เอาแกมมา
ไปซื้อมาเช้านี่ติ นู่นมีดองแดงด้วย เดี๋ยวใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาอร่อยอร่อยนะคะ ขนมจีน ส้มตำ หมกปลาซิว
ขาว
หมกปลาขาวน้อย อร่อยอร่อยแล้วมีวิทยุฟังด้วยนะคะ
อย่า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 
ฟังพระเออนั่นแหละ
สัญญาณก็บ่ค่อยดี
สั่งมัน ขนมจีนใส่น้ำปลานะคะ อุ้ยอร่อย
หลายคนบอกสั่งพัฒนาชัยหาเคคู่กับฟาด ได้เสือบ่ล่ะลูกว่าสั่น
ดองแดง
ได้ครับผมให้ครับให้พี่น้องไปใส่เสื้อนี่ละ มันกะบ่เป็นหยังครับถือว่าเป็นของขวัญเนาะหรือว่าสั่งโอวันคู่กับฟาดได้บ่ได้ครับ2ชิ้นว่าง่ายกับ2ชิ้นจากพัฒนาชัย เอาให้ครับบ่เป็นว่าฟาดขวดหนึ่งสบู่ก้อนหนึ่งบ่แม่นเด้ <laughs> อันนั้นต้องเป็นชุดในครัวเรือนเนาะนะครับฉะนั้นอยากได้ผมย้ำเบอร์โทรศัพท์ครับเอาไปให้เพิ่มผลผลิตทางเกษตรอีหลีปีนี้กับโปรตีนพืชซุปเปอร์ฟาสขวดเดียวจบ 083 374 4153 นะครับ 083 374 4153 นะครับ
นี่ ลุย ลุย ฟังเพลงด้วยนะคะ
ยอดกฐินว่ะ
ยอดกฐินข้างรั้วค่ะ มากินส้มตำด้วยกันนะคะอร่อยๆค่ะขอบคุณทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ ฟังเพลงกันนะคะ
เพลงกับสมัยไหนบ้าง
ฟังเพลงกันค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ